พี่น้อง ฉีกให้เบิ่ง มันเปื่อยขนาดใด เห็นบ่ เปื่อยครับผม เปื่อยเลยล่ะ ต้มขมปากหนามพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้ต้มขมปากหนามมาพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ เลยเด้ <laughs> เบิ่ง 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 ไม่แต่ปากงามๆ เปื่อยๆ พี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ แล้วก็จวดเลยเนาะ บ่ได้อันนั้นมานำเลย เปื่อย เปื่อยเลยพี่น้อง ผักบอน แซ่บของแท้เลย แจ่วขมๆ ครับ เปื่อยเลยครับ ปีออกแล้ว รสชาติมันมันครับ ขมลำเลย พี่น้อง ฉีกให้เบิ่ง มันเปื่อยขนาดใด เห็นบ่ เปื่อยครับผม เปื่อยเลยล่ะ บ่ได้ลอกอะไรนำ <laughs> เปื่อยแฮง มันเปื่อย เปื่อยดี โอ้ แซ่บขนาดพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง อันนี้อยู่ขอนแก่น มอง ไม่เห็นบ้างนะ โอ้ย เปื่อยของแท้ แซ่บ โอ้ หมูน้อง บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า เปื่อยดีฮะ ลุยไปเลย แซ่บแฮงพี่น้อง เปื่อยๆ เลย ฉีกเลย มันเป็นปากหนามงัว ต้มให้เปื่อย ใส่บีพกเนี่ย ขมๆ โอ้ย ขมมันลำ ต้มขมเกิน ต้มขมปากหนาม พี่เบิ่ง มันยังได้บีให้เบิ่ง มันเปื่อยบ่นะ ครับพี่น้องครับ เนาะ ลดไปสามปาก สามปากครึ่ง หลายหนึ่ง กิโลกว่าพี่น้อง รสชาติมันจะเป็นแบบมันๆ คือลิ้นงัวครับ แบบเดียวเลย เนื้อมันเป็นเนื้อมัน เนื้อปากหนาม ปากหนามคืออยู่แก้มมันนะพี่น้อง แก้มงัว อิ่ม เอา คลิปนี้เอาซะพี่น้อง ได้ปากหนามงัวต้มขมพี่น้อง แซ่บของแท้นะครับ ก็กินบ่เบิดก็อย่าว่ากัน เดี๋ยวสิไปกินอีกทีหนึ่งพี่น้อง อิ่มก่อนนะครับ แซ่บอีหลี ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ลืมเอามีดมานำ <laughs> อย่าว่ากัน เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นำ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และก็ผู้ใดเข้าเบิ่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ